พี่ครับคณะเทคโนโลยีวิศวกรรมยานยนต์ดีไหมครับคำถามของน้องทศนี่น่าสนใจมากครับ เพราะรถ อี วี จีนในไทยเนี่ยกำลังมาแรงแซงรถน้ำมันของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งบริษัทรถญี่ปุ่นเนี่ยแพ้แน่นอนนะครับ เพราะเขาเนี่ยออกสตาร์ทช้ากว่าเยอะครับน้อง และเขาเนี่ยจะถูกชิงส่วนแบ่งตลาด แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าคณะวิศวกรรมยานยนต์ในประเทศไทยเนี่ยในมหาลัยจำนวนมากเนี่ยไม่ยอมสอนซ่อมรถ อี วี นะครับท่านท่านที่รถ อี วี เนี่ยวิ่งกันเกือบเต็มถนนแล้วครับ ฉะนั้นน้องทศเนี่ยต้องเลือกให้ดีนะครับ ว่ามหาลัยนั้นนะมีหลักสูตรสอนซ่อมรถ อี วี ด้วยนะไม่งั้นน้องจบไปเนี่ยน้องเนี่ยได้ทำแต่บริษัทรถญี่ปุ่นนี่เป็นรถน้ำมันครับแล้วอนาคตน้องเนี่ยจะพังเลยครับน้องถ้าน้องซ่อมรถ อี วี ไม่เป็นนะครับแล้วพี่มีบุ๊กสามเล่มนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อผ่านมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะครับ และสุดท้ายเนี่ยขอให้น้องทศเนี่ยสนุกสนานกับคณะวิศวกรรมยานยนต์